ครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สวัสดีทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ ดวงโชคลาภการเงินนะครับ ของแต่ละท่านที่เข้ามารับชมรับฟังว่าจะเป็นอย่างไรทิศทางโชคลาภดวงการเงินของแต่ละท่าน ผมจะดูให้ 3 อย่างเลยนะครับ ครั้งแรกจะอธิษฐานดูว่าลักษณะบุคคลท่านใดมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันลงทุนแห่งชาติ แล้วก็จะมีไพ่พยากรณ์ให้เลือกอยู่ 3 กอง ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็ตั้งจิตอธิษฐานดูนะครับ ว่าดวงชะตาโชคลาภของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร ทิศทางโชคลาภจะออกมาแนวไหน ไพ่3กองนี้จะมีทั้งหมดอย่างละ 9 ใบนะครับ แล้วก็มาลุ้นในรอบที่ 3 อีกนะครับ วัดดวงรวยว่าท่านจะเลือกได้ 10 แดงไหม ถ้าเลือกได้ 10 แดงก็มีเกณฑ์ว่าคำพยากรณ์ต่างๆ โชคลาภต่างๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ไปลุ้นกันดูนะครับ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์แทนด้วยตำแหน่งของเลข 1 ลำดับที่ 1 นะครับ ทุกท่านนะ และกำลังของวันอาทิตย์กำลังดวงดาววันอาทิตย์เป็นเลข 6 นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย สวัสดีทุกท่านทั้งที่ติดตามประจำแล้วก็เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับ ด้วยบุญสัมพันธ์นะ ฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตามกดถูกใจ ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมนะครับ ครั้งแรกนี่ผมอาจจะอธิษฐานว่า ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้วันอาทิตย์นี้ ดวงชะตาของบุคคลลักษณะแบบใด จะมีโชคมีลาภมีเงินก้อนใหญ่ลงทุนอะไรก็จะสำเร็จ ในตำแหน่งไพ่ดวงชะตา 6 ใบแรกนี้นะครับ ดวงดีมีโชคไพ่เสี่ยงทายขึ้นมา เอดแดงหรือ10แดง เอดก็คือตัว A นะครับ ตัว A เรียกว่าเอดแดงนะครับ นี่คือเป็นไพ่ตัวเลขอธิษฐานแล้วก็บุคคลลักษณะแบบใด ถ้าไพ่พยากรณ์จะชี้แนะบอกออกมา 6 ใบนี้ ก็ขอให้ออกมาใน 6 ใบนี้นะครับ ทุกท่านนะ วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน วันลงทุนแห่งชาติบุคคลลักษณะแบบไหน โชคลาภจะบังเกิดกับท่านผู้ใด คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย ถ้ามีคำตอบในนี้ก็ให้ออกมาในไพ่พยากรณ์นี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อย 6 ใบนะครับ ลุ้นกันดูนะครับทุกท่านนะ 1 2 3 4 5 6 6ใบแล้วนะครับในคลิปนี้นะคลิปที่ผ่านมาถอดรหัสตัวเลขนะครับของวันที่1พฤศจิกายน78ก็มา5ดาวเต็มเลยครับทั้งเลข7และเลข8นะแล้วผมเพิ่งทำเมื่อวานเนี่ยตัวเลขมันจะดูกลับหลังนิดนึงนะครับมันก็จะเป็นเลข6นี่5ดาวเลข5 5ดาวนะครับวันอาทิตย์แทนตำแหน่งที่1นะเมื่อวานนี้กลับตัวเลขอย่างนี้ก็อาจจะมองไม่ชัด ก็ ออกมาได้อย่างนี้16พฤศจิกายน68นะครับเมื่อวานถอดตัวเลขมาเลข6ได้5ดาว5ดาวนี่ก็คือ ได้กงล้อมหาสมบัตินะครับทุกท่านแล้วก็เลข5ได้1เหรียญทองนะถ้าจำไม่ผิดนะส่วนเลข0เลข1เลข9เนี่ยให้คะแนนเต็ม4ดาว เผื่อเป็นทิศทางแนวทางนะครับเดี๋ยวเอามาดูกัน แล้วมาลุ้นกันดูนะครับว่าบุคคลท่านใดลักษณะแบบไหนจะมีโชคมีลาภในวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ มีโชคมีลาภอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆใจเย็นๆวิเคราะห์กันช่วยกันนะครับ ผมก็จะดูจากไพ่พยากรณ์นี้นะ รางวัลที่1งวดวันที่16นี้ได้แก่คุณผู้ชายนะครับผิวขาวผอมบางนะครับอาวุโสหน่อยนะขึ้นมาคิงมาเลยนะครับ คุณผู้ชายนะครับ2แดงเด่นหรือท่านใดที่ เป็นคุณแม่บ้านนะครับพ่อบ้านสามีรูปร่าง ผอมบางขาวผอมบางนะครับใจดีใบนี้ก็ให้ลองหยิบลอตเตอรี่ดูก็ได้นะครับเพราะ ดาวคู่รักของ คิงขาวบาง2คือดาวคู่รักหรือจะเป็นตัวท่านเองก็ได้นะครับ อ้าวถอดออกมาเป็นและคุณผู้ชายที่ค่อนข้างรูปร่างใหญ่ ท้วมผิวดำแดงนะหรือแม่บ้านท่านใดมีพ่อบ้านท้วมใหญ่ดำผิวดำแดงผิวเข้มนะ ก็อาจจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภรางวัลที่1รางวัลใหญ่80บาทแอปเป๋าตังได้6ล้านก็ได้นะครับ แต่อย่าขัดแย้งกันนะเพราะว่า2ดำนี้ขึ้นมาบอกว่าถ้าทิศทางของดาวคู่รักเนี่ย คนหนึ่งเป็นเรือคนหนึ่งเป็นพายไปด้วยกันทิศทางเดียวกันไม่ขัดแย้งกันอ่ะงวดนี้ลงทุนช่วยรัฐบาลสัก1ใบก็1ใบก็อย่าขัดแย้งกันถ้าขัดแย้งกันมันก็จะเป็น2ดับนะครับ พูดกันเพราะๆพูดกันดีๆโชคลาภเข้าบ้านนะครับ แต่ถ้า ดูในนี้นะครับทิศทางอย่างไรถ้าดูเป็นตำแหน่งวันนะครับท่านที่เกิด วันท่านที่เป็นอ่ะตำแหน่งที่1คุณผู้ชายที่รูปร่างเล็ก ผอมบางผิวขาว มีอาวุโสหน่อย 40 อัพแล้วกันโกโก้พ่อมดน้อยก็อยู่ในตำแหน่งของ 40 อัพนะครับ จะ 60 อัพแล้วนะครับ แล้วก็ท่านใดที่รูปร่างท้วมดำแดง และก็เกิดวันจันทร์ และก็วันพุธกลางวัน มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภมากมาย และแต่ว่าในนี้นะ ถ้ายิ่งท่าน เอาอย่างนี้ละกัน ผมแนะนำใหม่ พุธก็คือเลข 4 จันทร์ก็คือเลข 2 ถ้า 100% เลยคือ คุณผู้ชายผอมบาง ผิวขาวเกิดจันทร์หรือพุธนะครับ มีเกณฑ์เฮงมาก หรือแม่บ้านท่านใดมีพ่อบ้าน เกิดวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็ค่อนข้างผิวขาว ผิวขาว ตัวเล็กๆ ผิวขาวผอมบาง ก็มีเกณฑ์มีโชคลาภก็ได้ และท่านใดที่เป็นคุณผู้ชายเกิดวันจันทร์และวันอังคาร เลข 3 คือวันอังคารนะครับ รูปร่างค่อนข้างท้วม เจ้าเนื้อผิวออกดำแดงหน่อยนะ ท่านก็มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภออกข่าวหน้าหนึ่งเลยรางวัลที่ 1 2 ใบ 3 ใบ 3 6 18 18 ล้านก็ได้ หรือท่านใดที่เป็นคุณแม่บ้าน มีพ่อบ้าน รูปร่างแบบนี้เกิดวันอังคารและวันจันทร์ รูปร่างแบบนี้คือท้วมดำแดง ก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภแต่อย่าขัดแย้งกันนะ อย่าขัดแย้งกันนะครับ นี่คืออธิษฐานลักษณะบุคคลที่อาจจะมีโชคมีลาภในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ประเด็นสำคัญมาแล้วนะครับ อธิษฐานผมจะมีไพ่พยากรณ์นี้ ผมจะอธิษฐานออกมาทั้งหมด 3 กองนะครับ ดวงโชคลาภของข้าพเจ้าและท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในวันที่ 16 พฤศจิกายน ทิศทางโชคลาภการเงินจะเป็นอย่างไร การลงทุนจะเป็นอย่างไร ขอให้ออกมาในไพ่พยากรณ์นี้นะครับ ผมจะมีไพ่พยากรณ์กองละ 9 ใบนะครับ เลข 9 นำโชคอยู่แล้วนะครับ เลข 9 เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะมีโกโก้ 1 โกโก้ 2 และก็โกโก้ 3 ตามสเต็ปนะครับ ทิศทางดวงชะตาโชคลาภของแต่ละท่านที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังในครั้งนี้นะครับ ท่านจะมีโชคมีลาภไหมถอดรหัสพยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยท่านใดอยากจะให้พยากรณ์ส่วนตัวด้วยความยินดีนะครับ ถ้าผมว่างผมจะรีบตอบกลับทันทีเลยนะครับ แอดเบอร์โทรผมมาก็ได้ 0945984661 หรือ ID Line โกโก้ KOKO 4661 นะครับ บางท่านบอกว่าแอดไปแล้วยังไม่ตอบผมให้ผมหายใจนิดนึง ผมมีเวลาผมรีบตอบเลยบางท่านว่ามีค่าครูค่าอะไรไหมคะ ไม่มีค่าอะไรหรอกครับ ถ้าเห็นคุณค่านิดหน่อยก็แล้วแต่น้ำใจนะครับ ด้วยความยินดีทั้งนั้นเลย หนึ่ง สอง ใบที่สาม กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม สามแล้วนะครับ ใบที่สี่ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ใบที่ห้ากองที่สาม ห้ากองที่สอง ห้ากองที่หนึ่ง ใบที่หกกองที่สาม ใบที่หกกองที่สอง ใบที่หกกองที่หนึ่ง ใบที่เจ็ดกองที่สาม ใบที่เจ็ดกองที่สอง ใบที่เจ็ดกองที่หนึ่ง ใบที่แปดกองที่สาม ใบที่แปดกองที่สอง ใบที่แปดกองที่หนึ่ง ใบสุดท้ายแล้วนะครับทุกท่านนะ ใบที่เก้ากองที่สาม ใบที่เก้ากองที่สอง และใบที่เก้ากองที่หนึ่ง นี่คือถอดรหัสดวงชะตาโชคลาภทิศทางการเงินในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะ กองที่หนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบ 9 ใบแล้วนะครับ นี่คือโกโก้หนึ่งนะทุกท่านนะครับ กองที่สอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบ 9 กองที่หนึ่งนะครับ และก็กองสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตั้งจิตตั้งใจนะครับ เลือกจะเลือกกองไหนนะครับ ดวงชะตาของท่านท่านเป็นคนเลือกเองนะ ผมจะเป็นคนพยากรณ์นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมก็จะเลือกเหมือนกันนะ การลงทุนดวงการเงินโชคลาภของผมโกโก้พ่อมดน้อยจะเป็นอย่างไรในวันอาทิตย์ที่ 16 จริงๆ วันอาทิตย์เนี่ยคนที่ถูกโฉลกวันอาทิตย์หนึ่งแหละเจ้าของดวงชะตาเลยคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ศุกร์อาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรสมผลกันนะ ศุกร์ก็คือเลข6นะทำไมชอบ16จังเลย 16เบอร์โทรผมนี่661นะครับ06614661มีงวดนึงออก4661ผมก็บอกว่า ID Line ผมนะโกโก้แล้วก็อยู่ในช่อง YouTube ก็เขียนเป็นโกโก้4661 61ก็มาอยู่นะครับมาเรื่อยๆแล้วก็461ขยับนิดนึง พร้อมหรือยังครับพร้อมจะลุ้น คำตอบกันหรือยังนะครับ1 2หรือ3ผมโกโก้พ่อน้อยผมก็รักเดียวใจเดียวเบอร์1เพิ่งได้ผมขอเลือกโชคลาภผมเบอร์1นะครับทุกท่านนะท่านจะเลือกเบอร์ไหน โกโก้1โกโก้2โกโก้3การเงินโชคลาภของท่านที่เลือกคำพยากรณ์ไพ่พยากรณ์นะครับ โต๊ะก็ลบลบลบนะครับ อ้าวมาดูกันดูท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่1ผมจะพยายามให้เห็นทุก เลือกแล้วนะครับเลือกแล้วนะ กองที่1ทิศทางโชคลาภของท่านก็คือ ปีศาจดีวิลโลภมากลาภหายนะโกโก้พ่อมดน้อยเธออย่าโลภมากลาภหายนะครับใบนี้คือ ไพ่ เรียกว่าไพ่ดาวปีศาจดาวซาตานห้ามโลภโลภมากลาภหายแต่ถ้าวันที่16อารมณ์หงุดหงิดตื่นขึ้นมาหงุดหงิดงอแงมีทะเลาะวิวาทขัดแย้งก็ให้ระวังด้วยว่าอาจจะไม่นะครับส่วนท่านที่เลือกโกโก้2นะครับ ราชินีสิงโตจับไว้แล้วนี่ตัวเลขนำโชคท่านนี่จับไว้อยู่หมัดอยู่มือแล้วนะ ท่านที่เลือกกองที่3มีเกณฑ์มีโชคมีลาภสิ่งที่ท่านชอบใจ7ถ้วยสำเร็จสมปรารถนามีเกณฑ์7ถ้วยสำเร็จสมปรารถนาแต่ถ้าท่านเลือกกับผมโกโก้1โลภมากลาภหายอย่าโลภนะครับมันมีไพ่ตัวโลภขึ้นมาอยู่นะนี่คือไพ่พลังงานของจิตโลภ แต่ท่านได้ราชาแห่งทรัพย์สมบัติครับท่านจะเลือกกองที่1นะท่านได้ราชาแห่งทรัพย์สมบัติเห็นไหมผมจะพยายามให้เห็นทั้ง3กองเลยนะครับ ออกฉากนิดนึงก็ได้นะครับผมมองเห็น นะครับ ได้ราชาแห่งทรัพย์สมบัติในใบที่2นะครับส่วนท่านที่เลือกกองที่2นะครับ เหมือนว่า มีความนิ่งมากตำแหน่งแรกคือราชินีสิงโตตำแหน่งที่2คือไพ่จักรพรรดิค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วนิ่งแล้วนั่งบัลลังก์มีเลขนิ่งๆและตัวเลขที่ท่านชอบขึ้นนิ่งๆอยู่แล้วนะครับส่วนที่เลือกกองที่3ก็เหมือนนั่งสบายๆ7ถ้วยมีแนวโน้ม 70% แล้วจะได้โชคลาภนะครับใบที่3คิดมากหนักใจอยากได้ก็อยากได้แต่เงินก็มีจำกัด4เหรียญลงทุนก็พอประมาณนะครับ4เหรียญนะท่านที่เลือกกองที่1นะ6ถ้วย อาจจะได้โชคลาภจากบุคคลอื่นด้วยนะครับ มีคนมาหยิบยื่นให้นะ ท่านที่เลือกกองที่2นะครับ6ถ้วย การเกื้อหนุนการได้โชคจากบุคคลอื่น ส่วนท่านที่เลือกกองที่3บ้านเลขที่ท่านนะ10เหรียญแล้วก็เหมือนว่าตัวเลขที่ท่านหยิบจับไว้นั่งแบบนั่งยิ้มถือคทาทองวิเศษใน10เหรียญเต็มเลยนะครับ มีเกณฑ์หรือลอตเตอรี่ที่หยิบไว้ก็อาจจะเป็นเงินเป็นทองแล้วนะ ท่านที่เลือกกองที่3นะครับ เกี่ยวกับเลขรถพาหนะโกโก้พ่อมดน้อย8964สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคท่านจะมีคนมาบอกกล่าวมาให้หรือ6ถ้วยเป็นเลขตัวเดิมตัวเลขเดิมๆของวันที่1พฤศจิกา ที่ท่านลงทุนไป ที่ท่านซื้อไว้อาจจะเป็นรอบนี้5ถ้วย ตัดด้วยนะครับ ตัดไป2ตัวนะ5ถ้วยไม่ตรงทั้ง3ใบนะ แต่ถ้าท่านที่เลือกกองที่3ท่านที่เกิดวันเสาร์หรือวันพฤหัสบ้านเลขที่ท่านอาจจะมีโชคนะครับ เลขรถลอตเตอรี่ก็ได้8964964อาจจะมา3ตัวหน้า3ตัวบนก็ได้นะครับเพราะว่า The Magician ชี้ข้างบนเทพเจ้าแห่งโชคลาภชี้ขึ้นมาข้างบนก็คืออาจจะเป็นข้างบนก็ได้นะ เลขท้าย3ตัวหมุน4ครั้งก็ได้896 964นะครับจดด้วยบางท่านบอกว่าเตรียมอุปกรณ์ปากกาพร้อม8964ชี้ขึ้นข้างบน896 964อาจเป็น3ตัวบน3เลขเลขหน้า3ตัวหน้าก็ได้นะครับ ท่านที่เลือกกองที่2นะโกโก้2นะครับดูว่าได้แบบง่ายๆได้แบบสบายๆทำจิตใจให้ปลอดโปร่งโล่งใจบุญกุศลท่านนำพาให้ได้รับความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวมาอีกหน่อยสิ บุญกุศลนำพาให้ได้รับความสำเร็จ นะครับกองที่2แต่กองที่3ลอยลมมาเลยนะครับ ลอยลมมาเลยค่อนข้างดีเลยนะครับ บน บินบน เลขบ้านเลขที่ของท่านที่เกิดท่านที่เลือกกองที่3เกิดวันเสาร์และวันพฤหัส ลองจับบ้านเลขที่ท่านดูนะตัดเป็น2ตัวบนเป็นเลขท้าย2ตัวบนไหม ซื้อ สลาก N3 N6 N3 เลข3ตัวก็อาจจะเข้ารางวัลอยู่นะครับ2เหรียญมา2ตัวจะได้เงินอยู่นะ The World อู้หูถ้าดูตามตำแหน่งไพ่นะครับ1 2 3 4 5 6 6ใบแล้วนะครับท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2ดวงการเงินของท่านได้จากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่เทวดาได้จากเจ้าที่ทางบ้าน มานิ่งๆหยิบจับเป็นเงินเป็นทองเลยจะมีคนนำพามาให้ยังไงก็ได้เป็นเลขตัวเดิมเลขตัวเก่าก็ได้นะครับค่อนข้างผ่านหมดเลยนะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่มาตรงๆ3ถ้วยล้มนะแต่ได้แค่2ถ้วยก็ติดปีกโบยบิน อย่าโลภนะครับ โลภมากลาภหายนี่คือไพ่วิบากกรรมนะครับ ท่านใดทำบุญกุศลมาเยอะก็อาจจะได้เยอะ เปรียบเหมือนเราหว่านข้าวนะ ทำนาเหมือนกันหว่านเหมือนกัน คนหนึ่งหว่านข้าวเปลือกหนึ่งกำมืออีกคนหนึ่งหว่านกระสอบหนึ่งไปในนานาบุญก็คือในทุ่งนาที่พื้นดินเหมือนกันดินร่วนอุดมสมบูรณ์ แต่ ได้รับผลแตกต่างกัน เพราะว่าปริมาณของบุญนะครับ ต้องทำด้วยใจนะ บุญและบาปใดๆใจถึงก่อนนะครับ ทุกท่านนะ พลิกผัน 8964 8964 8694โกโก้พ่อมดน้อยเธออย่าพูดเยอะหลายตัว แต่6ก็มานะ ผมก็หยิบเสี่ยงทายเมื่อวานนี่ตัวเลข6ก็มาอยู่นะ นี่6มา5ดาวเลยนะนี่นะ6กับ5 5ดาวเลย ยังไงก็ชอบ61จังเลยนะครับ นี่คือความชอบส่วนบุคคลนะครับ ชอบจากตำแหน่งของไพ่ด้วย แต่อย่าลืมนะว่าผมได้ตำแหน่งของไพ่ปีศาจดีวิวห้ามโลภกับผมนะ ราชินีถือเหรียญโอ้โหท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2นะครับ 80-90% นี่ผ่านพ้นดีมากๆเลยนะครับอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง ก็อาจจะมีโชคอยู่นะ แต่ห้ามโลภ2คนนี่ห้ามโลภ1กับ3นะครับ พี่ใหญ่กับน้องเล็กนะ ห้ามโลภนะครับ ใบที่8นะครับ ลุ้นดูว่าจะมีกงล้อมหาสมบัติกับ1เหรียญทองขึ้นมาในตำแหน่งไหนไหมถ้าไม่มีก็จะถอดรหัสออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ห้อยหัวตัวชอบไม่มา8 9 6 4 8 9อาจจะมา8 6ไหม6 4มาเป็น9 4ไหมไม่รู้แหละแต่ในนี้คือ ถ้าดูในอีกพลังงานหนึ่งนะครับทุกท่านนะก็คือเหมือนว่าถ้าตัวนี้เขายังไม่พอใจเจ้ากรรมนายเวรยังไม่พอใจยังไม่ปลดปล่อย ก็อาจจะยังไม่ได้ทำภารกิจยังไม่ถึงที่ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ก็ทำให้มันได้ทำให้มันถึงนะครับแล้วความโชคดีก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครนะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับอย่าประมาทความดีแม้เพียงเล็กน้อยบุญกุศลเล็กน้อยก็อย่าประมาทความชั่วเล็กน้อยก็อย่าประมาท ทำเรื่อยๆมันก็จะเกิดผล เล็บเราวันหนึ่งยาวเท่าไหร่เรารู้ไหมครับเราไม่รู้นะเส้นผมเราวันหนึ่งยาวเท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่เขายาวทุกวันความดีเหมือนกันเราคิดความดีนี่ กายวาจาใจพูดดีก็เป็นกายคิดดีก็เป็นมโนก็เป็นใจใจก็สั่งให้พูดดีกายวาจาใจแล้วถ้าเราคิดดีพูดดีพูดดีอยู่เรื่อยๆอะไรก็ได้คอมเมนต์ดีๆเรื่อยๆเป็นสิ่งดีๆเรื่อยๆแป๊บนึงก็ยาวก็เหมือนเล็บนะครับความชั่วเหมือนกันพูดไม่ดีเรื่อยๆคิดไม่ดีเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สะสม แป๊บนึงก็ยาวถ้าเส้นผมเป็นความชั่วล่ะแป๊บนึงก็ต้องตัดนะครับ นั่นไงพูดยังไม่ขาดคำเลยนะครับ กงล้อมหาสมบัติมาอยู่ตำแหน่งท่านที่เลือกโกโก้สองตีดลอยลำมาเลยจับอยู่หมัดอยู่มือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ The Emperor นะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ตัวเลขตัวเดิมก็ได้ที่ท่านชอบ นี่คือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Hermit ได้อย่างง่ายๆ เทวดาเปิดทางถือเหรียญถือเงินแล้ว ซื้อลอตเตอรี่อะไรไว้บางท่านบอกว่าวันที่2มาเขาเปิดขายหนูซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะโกโก้พ่อมดน้อย ท่านได้รางวัลแล้วนะ วันอะไรเลขอะไรนี่6 6ถ้วยตีเป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์กับวันพุธ8พุธกลางคืนพุธกลางคืนพุธกลางวันแล้วก็วันศุกร์ กงล้อมหาสมบัติโอ้โหอันนี้ก็จะได้อยู่นะบุญกุศลก็เปิดทางอยู่นะแต่ห้ามโลภนะครับได้ไม่ตรงนะ5ถ้วยล้มกลับด้วยนะ6เป็น9 9เป็น6 1เป็น7ไหม นี่คือห้ามโลภโลภมากลาภหาย และใบสุดท้าย1เหรียญทองออกมาแล้วไม่ได้ถอดรหัสรอบ2นะครับถอดรหัสแค่รอบเดียวนะครับผมพยากรณ์ว่าท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่1ดวงการเงินโชคลาภของท่านนะ ท่านยังไงก็จะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองมีโชคมีลาภนะเอาไปเลยครับเอาไปเลย1เหรียญทองเงินก้อนใหญ่ห้ามโลภโลภมากลาภหายให้ได้ตามบุญวาสนาสิ่งไหนจะเป็นของเราสิ่งไหนจะเป็นของท่านเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนรมิตให้มาได้แน่นอนได้แน่นอนสำเร็จสมปรารถนาได้แน่นอน อย่าโลภ3ตัวนะเอาตามบุญวาสนานะครับทำไว้เยอะก็ได้เยอะทำไว้น้อยก็ได้น้อยเอาแค่ใบเดียวก็พอเนาะ6ล้านนะครับแบ่งกัน อยากได้จังเลยเอาไปเลยครับ1เหรียญทองสาธุสาธุขอให้พลังงานดีๆเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าและท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ใบที่9ก็ขึ้น9เหรียญนะครับท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2ถ้าคะแนนเต็ม10ท่านเอาไปเลย100คะแนนเต็มไม่มีไพ่ตำแหน่งไม่ดีเลยมีแต่เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ไพ่เทวดากงล้อมหาสมบัติได้เงินได้ทองหยิบจับตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะหยิบตั้งแต่ครั้งแรกและท่านที่เลือกกองที่3โกโก้3ไม่พ้น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยกับ10เหรียญนี่คือเลขบ้านนะครับ10เหมือนกันเกี่ยวกับเลขบ้านท่านนะตัด2ตัว โอ้โหอยากได้จังเลยขอให้พลังงานเกิดขึ้นจริงๆกับทุกๆท่านอยากให้มีโชคมีลาภจังเลยนะครับทำคลิปขึ้นมาเจตนาดีนะครับอยากให้ เผื่อเป็นแนวทางนะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันดูนะครับว่าผมจะมีไพ่ทั้งหมด3กองนี้นะ โกโก้1โกโก้2โกโก้3ถ้าท่านเลือกได้10แดงท่านครั้งแรกท่านเลือก โกโก้1เอ้ยโทษทีโกโก้2นะครับแล้วท่านเลือกได้10แดงพลังงานความโชคดีเกิดขึ้นท่าน 100% เลยนะครับทุกท่านนะ รักเดียวใจเดียวขอเลือกโกโก้1นะครับ ในรอบที่2ผมก็เลือกโกโก้1นะครับ1 2หรือ3ติดติดติดหมดเวลา นี่คือคำพยากรณ์ในการลุ้นดวงชะตาลุ้นดวงรวยนะครับผมโกโก้พ่อน้อยเลือกหรือยังเอ่ยเลือกแล้วนะครับ ท่านที่เลือก เปิดน้องเล็กก่อนนะ ท่านที่เลือกคำพยากรณ์ ใบสุดท้ายนี่คือใบที่3โกโก้3ขอให้ได้10แดงตีตี10แดงจริงๆนะครับยิ่งถ้าท่านเลือกครั้งแรกกองที่2และครั้งที่2เลือกกองที่3รับไปเลยกงล้อมหาสมบัติรางวัลที่1 2ใบ12ล้าน ท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2เลข9นะครับเกือบเต็มที่นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับส่วนท่านที่เลือกคำพยากรณ์โกโก้1 10แดงนะครับแต่เป็น10แดงเหลี่ยมนะครับต้องใช้สติปัญญาเหลี่ยมคมนิดนึงอย่าโลภนะครับโลภมากลาภหาย บุญและบาปใดๆใจถึงก่อนใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจบุญก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเหมือนเล็บมือเราเหมือนเส้นผมเรานะเกิดตลอดเวลานึกแผ่เมตตานึกถึงคุณงามความดีนึกปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขให้มี นึกถึงสรรพสัตว์ต่างๆนี่คือการนึกถึงแบบนึกถึงด้วยเมตตาจิตบุญก็เกิดจากการเมตตาบารมีท่านก็เกิดด้วยการความเพียร แต่บารมีข้อแรกนะครับ ก็คือการทานทานะบารมีทานคือการให้เป็นบันไดข้อแรก บุญกิริยาวัตถุ10บุญข้อแรกก็เกิดจากการทานการทานหรือการให้ การให้ที่เป็นวัตถุก็วัตถุทาน การให้ที่เป็นเรียกว่าการเสียสละกายวาจาใจที่เราไปทำเพื่อการกุศลก็เป็นเรื่องดี แต่สิ่งเหล่านี้การทานเหล่านี้ก็ยังถือว่าท่านพ่อลีวัดอโศการามนะครับท่านก็ยังบอกว่า เป็นอามิสทานก็คือทานด้วยวัตถุแต่ถ้าเราสละกายวาจาใจเราเสียสละออกไปละความโลภความโกรธความหลงความตระหนี่ถี่เหนียวสละความโกรธความหงุดหงิดความโมโหออกไปแล้วก็ น้อมใจในเอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติธรรม นั่นคือการปฏิบัติบูชามีอานิสงส์เป็นร้อยเท่าพันเท่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับรับไปเลย1เหรียญทองกงล้อมหาสมบัติมีความโชคดีปรารถนาอย่างยิ่งว่าท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ขอให้บังเกิดโชคลาภมรรคผลได้ทรัพย์เงินก้อนใหญ่6ล้าน2ล้านสมปรารถนาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ